นางเอกไซมินิเปิดสาเหตุทำไมยังไร้แพลนวิวาห์แฟนหนุ่มไฮโซ ถูกโยงรักร้าวมาตลอดระหว่างคู่รักนางเอกไซมินิ ออมสุชา และหวานใจนักธุรกิจไฮโซแอม พิธาน แต่ทั้งคู่ก็ทำให้เห็นมาตลอดว่ายังรักกันดีจ้า คบหาดูใจกันมานานทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับก็ต่างลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดี สละโสดอย่างเป็นทางการ ล่าสุดสาวออมได้เปิดใจผ่านสื่อเผยว่า เอาจริงๆตอนนี้ปีนี้ออมจะขึ้นธุรกิจด้วย ก็จะให้เวลากับธุรกิจพี่แอมก็ขึ้นธุรกิจด้วยการขึ้นธุรกิจเหมือนมีลูกต้องให้เวลา ต้องประคบประหงมเดี๋ยวรอสักหน่อยเดี๋ยวลงตัวค่อยว่ากันแล้วกันค่ะ ขึ้นอยู่กับเวลาที่เหมาะสมมากกว่า